ช่วงสุดท้ายของปอกเปลือกข่าวแล้วค่ะ เราพูดถึงทั้งลีลาฟอร์มผู้นำรัฐบาลผู้นำฝ่ายค้านดูเนื้อหาที่เขาโฟกัสหรือว่าดูเน้นหนักกันในวันนี้เรื่องอะไรบ้างไปแล้ว ช่วงสุดท้ายเราอยากรู้คำตอบว่าแล้วจริงๆวันนี้คุยกันมาทั้งวันเนี่ยประเทศไทยคนไทยได้อะไรบ้าง และสิ่งที่จริงๆควรจะพูดคุยกัน แต่ไม่ได้พูดคุยกันในที่ประชุมสภาวันนี้คืออะไรบ้างนะคะอาจารย์ยุทธพรคะอาจารย์มองไงคะ
ครับ คือก็ต้องย้อนกลับไปดูโจทย์ของเรื่องนี้นะครับ
อืม
ก็คือความคาดหวังของพี่น้องประชาชนกับการเลือกตั้งวันที่
ค่ะ
สามกรกฎาคม
อืม
ซึ่งมีอยู่ สาม เรื่องนะ ก็คือเรื่องของการแก้ไขความขัดแย้งนะครับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของการแก้ไขความขัดแย้งรัฐบาลก็มีนโยบายเรื่องของการปรองดองนะครับเรื่องของ
ค่ะ
สาม จังหวัดภาคใต้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในแง่เศรษฐกิจก็มีนโยบายหลายด้านขึ้นค่าแรงนะครับ ลดภาษีนิติบุคคล
อืม
การตอบรับสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อไม่ให้เกิดการย้ายฐานการผลิตของนิติบุคคลนะการลดค่าครองชีพ ลดพลังงานอะไรเหล่านี้ ซึ่งผมคิดว่าก็ใช้ได้
อืม
นะฮะ แล้วก็ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับไทยกัมพูชาก็มีประเด็นเรื่องนี้ที่ชัดเจนนะครับ ในแง่นโยบายเนี่ยถามว่าตรงไหนยังขาดตกบกพร่องไหมผมคิดว่าก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่คราวนี้จะให้ระบุถึงขั้นตอนหรือ
อืม
โรดแมป ในการทำงานเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของแผนปฏิบัติการนะนโยบายเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดอย่างกว้างๆฮะนโยบายสาธารณะเนี่ยมีความแตกต่างจากกฎหมายนะเพราะนโยบายเนี่ยต้องมีความคล่องตัว
ค่ะ
สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพการนะตามสถานการณ์ปัญหาอุปสรรคและโจทย์ที่เร่งด่วนในเวลานั้นนะเพราะนั้นเขาจะไม่กำหนดหรอกครับว่านโยบายเนี่ยจะต้องมีผลตอบแทนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
แม้กำหนดอย่างเช่นในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สภาพัฒน์ก็ต้องมีการปรับทุกๆครึ่งแผนนะเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเวลาทำงานไปเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะของการที่มีปัจจัยแทรกซ้อนนะการปรับตัวอะไรต่างๆอีกเยอะ
ค่ะ
ซึ่งในแง่นี้เนี่ยผมคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
ตอบโจทย์ได้มากพอสมควรละเพียงแต่ว่าในแง่ของการสร้างความเข้มแข็งพลเมืองนะโอกาสในการมีสื่อซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับโอกาสในการที่พลเมืองเนี่ยจะมีการรวมตัวกันได้
อืม
ชุมชนท้องถิ่นจะได้รับความสำคัญในเรื่องของการกระจายอำนาจที่ไม่ได้พูดเฉพาะการกระจายอำนาจลงสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่กระจายไปสู่ชุมชน กระจายไปสู่พี่น้องประชาชนโดยตรง เราเนี่ยเรายังเห็นน้อยมากนะครับแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากกว่าตัวนโยบายก็คือเรื่องของการทำงานนับจากนี้นะเวทีวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ยังขาดตกบกพร่องไปในเรื่องของการชี้ให้เห็นว่ารัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยนะครับที่เลือกเข้ามาเนี่ยเพื่อมาตอบโจทย์ข้อไหนมาทำงานตรงไหนรับผิดชอบนโยบายอะไรนะซึ่งถ้าคุณยิ่งลักษณ์ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ดีเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นการข้อแก้ไขข้อกล่าวหาในเบื้องต้นได้ในหลาย
อืม
ๆ เรื่องอย่างเช่นข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกระทรวงต่างประเทศข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความไม่เป็นไม่เป็นตัวตัวเองต้องรอรับคำสั่งจากคุณทักษิณหรืออะไรต่าง
อืม อืม
ๆ เหล่านี้ต้องใช้เวทีตรงนี้ให้คุ้มค่าหน่อยนะครับสิ่งนี้ผมจะเป็นห่วงมากกว่าตัวเนื้อนโยบาย
อืมค่ะอาจารย์สมชัยล่ะคะ
ครับ
คือถ้ามองในเชิงของเนื้อหาของนโยบายเนี่ยผมว่ามีความน่าสนใจพอสมควรนะครับว่านโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นี้เนี่ยเป็นนโยบายซึ่งเรียกว่าไม่ได้ติดยึดกับวิธีการคิดแบบเดิมๆนั่นคือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะนำเสนอแล้วก็กล้าที่จะใช้ การผลักดันของภาครัฐเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับเพราะว่าเขาเหมือนเขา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 เข้าใจนะครับว่าตัวรัฐบาลเองเนี่ยถ้าจะขยับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็น sector ที่สำคัญหรือเป็นองค์กรที่สำคัญในการผลักสังคมทั้งสังคมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามเพราะนั้นถ้ารัฐเป็นฝ่ายนำในการขึ้นเงินเดือนของข้าราชการตัวอื่นก็ต้องขยับตามเนี่ยผมว่านี่คือความน่าสนใจของวิธีการคิดของพรรคเพื่อไทยคือรู้จักใช้กลไกของรัฐในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมโดยรวมนะครับเออคือไม่เหมือนกับรัฐบาลที่ผ่านๆมาที่อาจจะค่อนข้างจะเน้นนโยบายซึ่งค่อนข้างจะเป็นอนุรักษ์นิยมนั่นก็คืออาจจะค่อยๆเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยในทางที่ ในทางที่เป็นหน้ามือเป็นหลังมือนะครับแต่เมื่อพรรคเพื่อไทยได้คิดแบบนี้แล้วเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นนั้นเนี่ยเราอยากเห็นความรอบคอบนะอยากเห็นความไม่ดันทุลังนะอยากเห็นการที่ไม่ได้เชื่อในตัวเองมากเกินไปจนกระทั่งไม่ฟังคนอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งเป็นนโยบายต่างๆเหล่านี้เนี่ยในด้านหนึ่งผมยังคิดว่ารัฐบาลยังไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความรอบคอบของนโยบายนะครับคือสะท้อนความริเริ่มสร้างสรรค์จริงนะสะท้อนความแปลกใหม่จริงแต่ความรอบคอบที่จะคิดให้มันครบถ้วนครบวงจร แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหา ที่อื่นๆที่ตามมาเนี่ยยังไม่เห็นนะครับซึ่งอาจจะส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่ยังคิดไม่ยังคิดไม่ครบทั้งหมดหรืออาจจะเป็นเรื่องของความสามารถในการชี้แจงที่จะทำให้คนเกิดความเข้าใจถึงความต่อเนื่องต่างๆเหล่านี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สิ่งที่น่าเป็นห่วง ในขณะเดียวกันเนี่ยบทบาทของฝ่ายค้านเนี่ยผมอยากให้ฝ่ายค้านเนี่ยเล่นบทบาทของการเป็นเป็นผู้เสนอแนะที่ดีมากกว่านะผู้ที่จะคอยขัดแข้งขัดขานะครับหรือเป็นการยุยงทำให้ไปตกเหวนะครับคือขณะนี้เนี่ย ดูโทนเนี่ยออกมาเหมือนกับว่าก็ทำสิทำซะเลยสิ
<chuckles> ยุเลย <chuckles>
นะทำเร็วๆสิอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
เออ
ไหนว่าสัญญาว่าจะให้เนี่ยสามร้อยบาททันทีทั้งประเทศทำไมไม่ทำอย่างนี้เป็นต้นนะฮะกรณีแบบนี้เนี่ยเป็นบทบาทในเชิงการยุยง <laughs> ส่งเสริมนะครับซึ่งเป็นการยุยงให้ลงเหว
ค่ะ เออ
นะครับผมยังคิดว่าเราเองเราอยากเรายังอยากเห็นนะบทบาทของการที่เป็นการเสนอ
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการคิดที่รอบคอบนะรอบด้านนะครับทำให้รัฐบาลเองได้มีโอกาสได้คิดได้ไตร่ตรอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้องรู้จักฟังด้วยนะไม่ใช่ประเภทว่าเอาแต่พูดฝ่ายเดียวเหมือนกันนะคิดว่าตัวเองถูกฝ่ายเดียวโดยไม่ฟังฝ่ายอื่นเลยสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีๆของรัฐบาลที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งเป็นบทเรียนที่เป็นเรื่องซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่าดีกว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องของการประกันราคาข้าว
ค่ะ
ราคา ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยผมผมคุยกับหลายคนนะฮะเขาก็บอกว่ามันมีข้อดีค่อนข้างมากกว่าการจำนำ
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าแต่ละคนก็จะต้อง
ของตัวเองดีที่สุด
ยึดของตัวเองว่าเป็นของที่ดีที่สุด
อืม
ถ้าต่อไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยถ้าว่าจะกลับมาใช้ประกันราคาคงต้องใช้ชื่ออื่นเหมือนกัน
อืม
คงไม่ใช่ชื่อนี้
อืม
ไอเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของอัตตาเรื่องของการที่ว่า
การเมือง อืม
จะพยายามบอกว่าตัวเองคิดตัวเองทำตัวเองเออไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเอ่อมันก็คงไม่เกิดความปรองดองไม่เกิดความสามัคคีกันภายในชาตินะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หาวิธีการที่ทำให้ตัวเองเด่นเท่านั้นแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งล้มไปเท่านั้นเองนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยว่าถามว่าประชาชนได้อะไรในการอภิปรายในวันนี้บ้างเนี่ยผมยังคิดว่าเรายังไม่ได้อะไรมากนัก
<chuckles>
นะครับยังไม่ค่อยได้อะไรมากนักนะครับ
ค่ะ อา
แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เห็นอะไรซึ่งเป็นบทบาทที่ควรจะเป็น
อืม
ทั้งฝั่งรัฐบาลและทั้งฝ่ายค้านครับ
ค่ะ อาจารย์คิมมองยังไงคะ?
ครับเอ่อมองว่า รัฐบาลก็คงจะ ติดขัดบางเรื่องเลยทำให้ ไม่ฉกฉวยจังหวะที่ดี ที่จริงในระยะ เจ็ดวันสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาใหญ่ทั่วทั้งประเทศบ้านเราคือปัญหาเรื่องน้ำท่วม และเป็นปัญหาเรื้อรังจนคนนี่เซ็งกันหมดทั้งประเทศแล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะเป็นปัญหาเกิดซ้ำซากอยู่งั้นนะแล้วก็พอหมดน้ำท่วม แล้ง และปัญหาเรื่องการจัดการน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากของประเทศ และเป็นภาระตกกับบรรดาคนยากคนจน
อืม
พอหน้าน้ำมา บ้านเสียละ
อืม
พอน้ำหมดต้องเสียเงินซ่อมบ้านละ
ค่ะ
ซ่อมบ้านเสร็จ สวนนาไร่ก็เสียหาย
ค่ะ
ตังก็ไม่ได้ แถมต้องมาเสียตังค์ซ่อมบ้านอีก
ค่ะ
พอถึงหน้าแล้ง ปรากฏว่าขาดน้ำอีกแล้ว ไม่มีน้ำที่จะมาใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินอีกแล้ว
อืม
รายได้ที่ควรจะได้ก็ไม่มีอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำที่มามากเกินไป เวลามาก็ไม่มีที่จะเก็บ แล้วเวลาขาดก็ไม่มีจะใช้
อืม
นี่เป็นปัญหาใหญ่โตมากของประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลใช้จังหวะนี้ ผมดูนะนโยบายวันนี้ก็มีพูดถึงเรื่องน้ำ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นจังหวะที่ว่าซีเรียสกับเรื่องอื่นเกินไป เลยไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ผมตามเนี่ยก่อนที่จะเขียนเอาเป็นนโยบายตัวเต็มตัวเนี้ยดูเหมือนว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญมากกับเรื่องน้ำ มีการพูดถึงว่าจะมีการลงทุนสัก สี่ห้า แสนล้าน เพื่อเกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาน้ำเป็นระบบใหญ่ครั้งสำคัญของประเทศไทยเลย
อืม
แม้ถ้าได้เอาตัวนั้นมาแถลงนี่ผมว่าคนฟังแล้วจะมีกำลังใจขึ้นมากทั่วประเทศนะครับ
ได้ใจนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เสียจังหวะไป
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งควรจะโดดเด่นมากในวันนี้ แต่ว่ากลับโดดเด่นน้อยไป ถูกเรื่องเศรษฐกิจมากลบ คือเรื่องปัญหายาเสพติด
อืม อืม
ปัญหายาเสพติดเนี่ยวันนี้ก็กลายเป็นเรื่องทุกคนต้องรู้ว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ที่จะต้องเร่งระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วน
อืม
ต้องไม่มีรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านแล้วนะครับ ต้องร่วมกันที่จะแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะพูดในสภาเรื่องนี้พูดกันเยอะๆ
ค่ะ
พูดจนให้แตกฉานเลยนะ เห็นปัญหาทุกซอกทุกมุมละเอียดเลยนะฮะใครมีความรู้มาเล่าสู่กันฟังเสียให้หมด
ค่ะ
แล้วก็เอาไปปฏิบัติกัน
อืม
สัญญาสัญญากันว่าจะต้องทำกันอย่างเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
แล้วเราได้ทำเรื่องนี้ได้พูดเรื่องนี้ก็ผมว่าจะเป็นประโยชน์มากต่อประเทศ นี่คือสิ่งที่เสียไปในสองจังหวะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ทางหน่วย หน่วยที่เกี่ยวข้องบางแห่งเขาก็พูดเป็นกังวลมานะครับรวมถึงทางพรรคฝ่ายค้านก็พูดเป็นกังวลว่ารัฐบาลใช้จ่ายเยอะอย่างนี้จะเกิดเงินเฟ้อดูจังหวะหนึ่งรัฐบาลก็ค่อนข้างจะเฮงนะครับค่อนข้างจะเฮงก็คือว่าในช่วงประมาณสัก สามสี่ สัปดาห์นี้ราคาน้ำมันนี่ลงไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จากน้ำมันเนี่ยของของ light sweet ของอเมริกาเนี่ยที่ประมาณร้อยเหรียญเศษๆเนี่ยลงมาเหลือ
ค่ะ
แปดสิบ เหรียญเศษๆ
อืม
นะครับราคาน้ำมันที่ลงมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อนี่เพลาลงไปเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็เงินเฟ้อบ้านเราที่เป็นมาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างชัดเจนมันไม่ใช่เงินเฟ้อที่เกิดจากทางด้านอุปสงค์นะครับมันเป็นเงินเฟ้อเกิดจากด้านต้นทุนแล้วถ้าราคาน้ำมันลงมาแล้วยืนอยู่อย่างนี้แล้วก็เศรษฐกิจอเมริกายุโรปยังปกเปียกปกเปียกอยู่อย่างนี้โอกาสที่ราคาน้ำมันจะขึ้นไปเป็นร้อยสี่สิบร้อยสามสิบเหรียญยังไม่เห็นเลยครับยังไม่เห็นโอกาสตรงนั้นอันนี้ถือว่าเฮงพอสมควรโชคดี
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม โชคดี <laughs> ยังพอจะต้องจะต้องถามว่าจะอยู่นานหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
เอาละค่ะ คืนนี้นะคะ เรามาปอกเปลือกข่าวกับเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาวันแรก ก็ยังมีสิ่งที่พูดคุยกันเป็นประเด็นหลักทั้งเรื่องการเมืองโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจก็พูดเรื่องของค่าแรง หรือค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ยนะคะ เงินเดือน หรือเงินรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับปริญญาตรี แล้วก็เรื่องของกองทุนน้ำมันเป็นประเด็นหลักๆ ปากท้องเป็นประเด็นหลักๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะยังมีสิ่งที่ขาด สิ่งที่อาจจะต้องเติมเต็ม และการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านและรัฐบาลที่เรายังอยากเห็นอยู่ ต้องติดตามพรุ่งนี้ค่ะ เขาจะเป็นยังไงกันต่อไป และวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แขกรับเชิญที่มาพูดคุยกับเรานะคะ ทั้งสามท่านด้วยกัน อาจารย์ยุทธพร อาจารย์สมชัย และอาจารย์คิมค่ะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านค่ะ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการปอกเปลือกข่าวนี้แล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งสามท่านดิฉันชนิดนันและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณ